สวัสดีครับ ช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอลัคนามิถุนนะฮะ เป็นการทำนายดาวจรของเดือนเมษายนนะฮะ ดาวที่สัมผุดในกระดานที่เห็นเนี่ย สัมผุดณวันที่หนึ่งเมษายนเหมือนกันนะครับ อ่ะเริ่มกันนะฮะ ลัคนามิถุนเนี่ย ดาวประจำตัวท่านเนี่ยคือดาวพุธนะครับ วันนี้เดี๋ยวนี้ นะฮะ พุธเนี่ยเดือนเมษาเนี่ย สถิตที่ราศีเมษครับ นะฮะภพลาภะ อันนี้ถือว่าดีนะฮะลาภะ ลาภผลงอกเงยดีนะฮะ ตำแหน่งเนี้ยถือว่าดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตัวเองเนี่ยสถิตลาภะเนี่ยนะฮะดาวลาภะเนี่ย ก็มาสถิตทับลักษณ์ตัวเองอยู่เหมือนกันอันนี้เขาก็แลกเรือนกันถือว่าเป็นจุดที่ดีเหมือนกันนะฮะตัวเองไปอยู่ลาภะลาภะมาอยู่ตัวเองแสดงว่า น่าจะ <coughs> มีโชคลาภเข้ามาในชีวิตในช่วงนี้ก็ได้ มีการงอกเงยที่ดีเข้ามาในชีวิตก็ถ่ายได้ นะฮะณเดือนขณะที่เดือนเมษาเนี่ยนะอยู่แถวๆเนี้ยเป็นอย่างเงี้ยทีนี้ ตัวเองเนี่ย ไปอยู่ร่วมกับใครฮะ ไปอยู่ในลาภะแต่มีศุกร์อยู่ด้วย มีราหูอยู่ด้วย อ่ะเริ่มจากศุกร์ก่อนเอาตัวเองก่อน พุธเนี่ยนอกจากเป็นอ่าตนุรักษ์คุณแล้วเนี่ย พุธเนี่ยยังมาอีกเรือนหนึ่งก็คือราศีกันพันธุครับ <coughs> ครอบครัว พ่อแม่ พี่น้อง บ้านที่ดินยานยนต์อันนี้คือหัวข้อหลักของคำว่าพันธุ นะฮะนอกจากตัวเองไปลาภะแล้วพันธุก็ลาภะด้วย นะฮะ มีเกณฑ์ว่าเมษายนเนี่ยมิถุนเนี่ยเมษาเนี่ย บ้านที่ดินยานยนต์หรือว่าครอบครัวพ่อแม่นะฮะ ให้ลาภให้ผลดี นะฮะให้ความงอกเงยดีนะฮะ บางคนเนี่ยถ้าได้โชคใหญ่ๆเลยเอาละ <coughs> พันธุลาภะเนี่ยโชคใหญ่ๆเลยก็ เรียกว่าได้บ้านได้ที่ได้รถเลย ขนาดนั้นได้เลยนะฮะเพราะว่าพันธุตนุรักษ์ตนุรักษ์มาลาภะพันธุก็ลาภะ ลาภะก็มาหาตนนะฮะลาภะก็มาหาตนนะสเต็ปแรกเนี่ยเฉพาะพุธอย่างเดียวเนี่ยตัวเองบ้านที่ดินยานยนต์ นะฮะครอบครัว ให้ลาภให้ผลตัวเองได้ลาภได้ผลนั้นอ้าวเรามาดูศุกร์ก่อนศุกร์เป็นใครนะศุกร์เนี่ย อันดับแรกเลย เขามาจากพฤษภครับ วินาศนะ เบื้องลึกเบื้องหลัง ทางไกล อาจจะทายว่าวินาศนะคือความเสียหายร่วมด้วยก็ได้ อย่างหนึ่งอย่างใดฮะ <coughs> แต่เขาว่าวินาศเนี่ยเอาเป็นทีหลังก็ได้ เอาคำว่า เบื้องลึกเบื้องหลังก่อน นะฮะ เหมือนกับพอมาอยู่คู่กับตรงนี้ตัวเองเนี่ยตัวเองเนี่ยนี่ตัวเองนี่พันธุนะฮะ พันธุที่อยู่เบื้องหลังเนี่ย นะฮะ คำว่าพันธุอยู่เบื้องหลังเนี่ยเบื้องหลังของเราเนี่ยได้กระทำการอะไรหรือไม่ล่ะนะฮะได้กระทำการอะไรไหมนะฮะได้กระทำการอะไรไหมที่เกี่ยวกับพันธุอ่ะ นะไปทำอะไรอยู่ข้างหลังอ่ะหมายถึงว่า คือคุณก็ทำอะไรของคุณไปแต่ว่าเบื้องหลังเนี่ยไอ้คำว่าเบื้องหลังเนี่ยมันทายได้เยอะหน่อย กระทำการ เก็บเอาไว้อ่ะเบื้องหลังอ่ะฮะอ่าผมจะตีผมจะอธิบายด้วยคำพูดใดดีไอ้เบื้องหลังเนี่ยหมายถึงว่าทำเอาไว้อ่ะอ่าใช้คำว่าทำเอาไว้ก็ได้ที่กระทำเอาไว้ก็ได้อ่าอย่างนั้นอ่ะประมาณนั้นอ่ะ หรือไม่ก็ คุณได้ติดต่ออะไรเกี่ยวกับพันธุที่อยู่ทางไกลไหมอ่ะ <coughs> นะฮะแล้วพันธุนั้นอ่ะก็ให้ลาภให้ผล นะฮะสุขยังมาอีกเรือนหนึ่งครับสุขยังมาจากปุตตะครับ ปุตตะ ปุตตะเนี่ยมาสู่ลาภะเนี่ย ปุตตะนี่คือลูก ลูกน้องบริวาร ความรักใหม่ๆการลงทุนใหม่ๆ หรือแม้กระทั่งความเสี่ยงก็ได้ นะฮะ คุณไปเสี่ยงอะไรไหมช่วงนี้อ่ะนะฮะตรงนี้ถ่ายร่วมจากสุขเนี่ย คุณไปเสี่ยงอะไรไหม นะฮะโดยมีเกี่ยวกับพันธุอ่ะ นะฮะหรือ คุณเนี่ย อ่ากระทำการอะไรที่เรียกว่า เป็นการลงทุนอะไรใหม่ๆไหม <coughs> ปุตตะปุตตะนี่เป็นการลงทุนใหม่ๆก็ได้ มีการลงทุนอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวพันธุไหมอ่าการลงทุนใหม่ๆก็เช่นซื้อบ้านซื้อที่ซื้อรถใหม่ เนี่ย นะฮะ ทำอะไรแล้วก็ทำลักษณะที่ว่าถ้าไม่ใช่ การลงทุนอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับพันธุที่มาจากทางไกลเนี่ยก็อาจจะทำแอบทำอยู่เบื้องหลังก็ได้แอบทำอยู่เบื้องหลังก็ได้ นะหรือกระทำการแบบไม่บอกใครก็ได้ อันนั้นก็ติดเรื่องความเสี่ยงด้วยเหมือนกัน นะฮะแต่สุดท้ายช่วงนี้ให้ลาภให้ผลดีนะ นะให้ลาภให้ผลดีนะ ทายอย่างนี้ก็ได้อ้าวราหูล่ะราหูเข้ามาจากอ่า สุภะฮะ สุภะนี่เป็นอะไรฮะ สุภะนี่คือครรลองชีวิตการดำเนินชีวิตทั่วๆไปก็ได้สุภะ นะฮะ การดำเนินชีวิตของฉันทั่วๆไปช่วงนี้ มันออกลาภออกผลดีนะ เนี่ยเพราะว่า ลาภผลก็มาทับลัคน์เนี่ยเห็นนะทายตรงนี้มาตรงนี้ทายตรงนี้มาตรงนี้ทายตรงนี้ก็มาตรงนี้ นะฮะทีนี้เรามาดูก่อนที่ราหู นะฮะจะมาทายในส่วนของลาภะเนี่ยใครมาอยู่ที่สุภะล่ะ มรณะฮะเอาละเริ่มเข้าเขาแล้ว มรณะเนี่ยนะครับ มันหมายถึงมรดกก็ได้นะครับ นะฮะมรณะนี่หมายถึงมรดกไอ้คำว่ามรดกเนี่ยทางสายเลือดก็มรดก นำของเก่าจากคนอื่นมาเขาไม่เอาแล้ว เขาไม่เอาแล้ว แล้วเราเอามาครอบครองไว้พัฒนาต่อหรืออะไรก็ช่างเถอะ มันเป็นมรณะด้วยเหมือนกันมรดกชิ้นหนึ่งมันคือมรดกอย่างหนึ่งเหมือนกันไอ้คำว่ามรดกก็คือของของคนอื่นก็ได้ที่เขาให้หรือเราไปขอมาไปซื้อมาไปอะไรมาก็ได้ นะฮะ มรณะมาสุภะ นะฮะมันเหมือนกับเอ๊ะช่วงเนี้ย นะฮะช่วงเนี้ย ที่เสามาอยู่ตรงเนี้ย มีมรดกเข้ามาในชีวิตไหม นะฮะมีมรดกเข้ามาในชีวิตไหมก็อย่างที่บอกอะมรดกเนี่ยนอกจากทางสายเลือดที่ให้แล้วเนี่ยยังเป็นของคนคนอื่น ที่ให้เรา อ่าคนอื่นให้เราก็ได้นะหรือเรา ไปจัดซื้อหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็ได้เหมือนกันนะฮะก็ได้เหมือนกันนะฮะเสาเนี่ยมาอยู่ตรงเนี้ย เหมือนกับมีมรดกถ้าคนที่มีเกณฑ์นะใครมิถุนคนไหนเนี่ย มีเกณฑ์ที่จะได้มรดกในช่วงเนี้ย มันเกิดลาภเกิดผลแล้วล่ะเขาบอก โดยเฉพาะร่วมสุขด้วยเนี่ยนะฮะ นะฮะร่วมสุขด้วยเนี่ยมันเกิดลาภเกิดผลแล้วมรดกที่ อยู่ข้างหลังเรามานานแล้วเนี่ย เหมือนกับจะให้จะให้จะให้หรือเปล่าอ่ะ นะฮะจะให้จะให้ณวันนี้ ออกดอกออกผลแล้ว นะเหมือนกับเอคุยกันมาตั้งนานแล้วเหมือนกับจะได้มรดกตั้งนานแล้วณวันนี้เขาให้แล้วเพราะ อ่ามรณะมาสุภะสุภะมาลาภผลลาภผลสู่ดวงชะตาแล้ว นะลาภผลสู่ดวงชะตาแล้วตรงเนี้ยได้อย่างนั้นแล้ว นะฮะ ทีนี้มาดูการเงินการเงินคือดาวจันทร์ จันทร์คือเลขสองอ่ะไม่มี ทำไมถึงไม่มีเพราะว่า ดาวจันทร์เขาเดินราศีละสองวันครึ่ง <coughs> ทายวันนี้พรุ่งนี้ก็เปลี่ยนมะรืนนี้ก็เปลี่ยนนะฮะหนึ่งเดือนเดินรอบจักรทาย คือถ้าทายวันนี้ไปฟังอีกสามวันอีกห้าวันอีกเจ็ดวันทุกอย่างก็เปลี่ยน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 ไปทั่ว ฉะนั้น เราขอยกเรื่องของการเงินไป ทีนี้อ้าวเราจะรู้ได้ไงว่าอ้าวอย่างนี้ มิถุนก็แย่สิก็ไม่รู้การเงินสักทีผมก็ไม่เคยทาย นะฮะ <coughs> ตรงเนี้ย ต้องดูทักษะครับ นะฮะต้องดูทักษะ ว่าปีนี้จันทร์ของคุณเป็นอะไรนะฮะพระจันทร์ตกกาลีก็ตีเลยว่าปีนี้ทั้งปีอ่ะ โอกาสจะเดือดร้อนเรื่องเงินก็สูงหน่อยอ้าวถ้าจันทร์เป็นสีล่ะเอ๊ะ ปีนี้ทั้งปีเกิดคุณงามความดีเกี่ยวกับเงินเงินทองทองนะฮะเกิดคุณงามความดีเกี่ยวกับเงินเงินทองทองเนี่ย เอาทักษะมาจับดูในเมื่อ จันทร์ท่านเดินเร็วเอาแล้วทีนี้ อย่างนี้ก็ไม่ต้องดูจันทร์ดูครับ ดูจันทร์เดิมคุณนั่นแหละ ว่าจันทร์เดิมอยู่อย่างไรขณะเกิด ถ้าดีก็ดีค่อนข้างจะ <coughs> ตลอดชีพอะถ้าเสีย ก็ค่อนข้างจะลำบากหน่อยก็ตลอดเหมือนกันนะแต่ไม่ใช่ว่าทั้งปีทั้งชาติมันจะแย่มันก็มีจุดดีในแต่ละปีมันก็มีจุดเสียในแต่ละปีนะฮะนะครับแต่ว่า จันทร์เดิมเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นตัวการันตีอ่ะ <coughs> นะฮะถ้าจันทร์เดิมดีเอ๊ะการเงินก็ค่อนข้างจะดีในชีวิตนี้นะมันมีบางช่วงอะไรจะแย่ๆแต่ก็เป็นช่วงเล็กๆน้อยๆของชีวิต นะแต่ถ้าจันทร์เดิมเสียล่ะ อันนี้ เอ๊ะติดขัดบ่อยๆนะ นะฮะติดขัดเรื่องการเงินฉันเนี่ยติดขัดบ่อยๆนะในชีวิตอาจจะทายอย่างนั้นแต่ช่วงดีมีไหมมี นะฮะมันไม่ได้ดีตลอดมันไม่แย่ตลอดบางปีมันก็จะเป็นช่วงของทักษะจรเข้ามาเสริม นะฮะอาจจะ เดิมไม่ค่อยดีแต่ปีนี้ดีจังอะ หรือว่าเดิมดีดีแต่ปีนี้มันไม่ค่อยดีอะ นั่นแหละทักษะจรเขาก็มาบอกอีกทีหนึ่ง โดยมีดาวอื่นเข้ามาร่วม นะฮะเงินดีอย่างอื่นไม่ดีเงินอาจจะไม่สมปรารถนาก็ได้บางทีเงินไม่ดีเอ๊ะอย่างอื่นดีเอ๊ะยังคือเงินไม่ดีหรอกแต่มีช่องทางอื่นเข้ามาช่วยเสริมอ่ะเออมันพออยู่ได้อ่ะมันมันมันถัวกันไปอ่ะมันประคองมันเหมือนกับอ่า แชร์กันออกไปที่ดาวดวงอื่นด้วยนะลาภะเป็นยังไงงานเป็นยังไง อย่างเงี้ย นะฮะลาภผลฉันเป็นยังไงไอ้ลาภผลฉันก็ดี ไอ้แต่เงินไม่ค่อยดีอ่าอาจจะได้อย่างอื่นแทนเงินอะไรอย่างเงี้ยอ่าไม่ได้เป็นเงินไงเงินไม่ดีก็ไม่ได้เป็นเงินอาจจะได้เป็นอย่างอื่นเป็นทรัพย์สินเป็นอะไรอย่างเงี้ย อ่ามันไม่ใช่เงินไงก็เออเฮ้ย <laughs> ถัวถูกันไปนะฮะมันจะดีตลอดกาลหรือแย่ตลอดกาลมันเป็นไปไม่ได้คนเราอะนะฮะในช่วงดีก็อาจจะดีในช่วงแย่ก็อาจจะแย่ เป็นช่วงๆไปของชีวิตเหมือนกันนะครับนะฮะแต่จันเดิมเนี่ยให้ดูเป็นหลักว่าเออมันก็ค่อนข้างที่อยู่ในเกณฑ์ดีนะส่วนใหญ่ๆมันจะดีนะอ่าอะไรเงี้ยนะหรือจันเสียมาก็เออ เหนื่อยหน่อยอ่ะอ่าแต่ก็ยังพออยู่ได้นะเพราะมีตัวอื่นมาเสริมบ้างในชีวิตอ่ะคนเราอ่ะต้องดูตัวอื่นด้วยประมาณนี้อ่านี่คือเรื่องจันทร์นะครับนะฮะ ทีนี้ มาดูดาวอาทิตย์ อาทิตย์นี่เป็นสหัชชะครับ นะฮะสหัชชะ มาอยู่ในราศีมีนนะฮะ อยู่บ้านพฤหัสคู่มิตรกันเลย อาทิตย์พฤหัสคู่มิตรกันอยู่ด้วยกันในราศีมีน พฤหัสเป็นเกษตรด้วยพฤหัสเป็นเกษตรด้วยพฤหัสคือใคร เขาเป็นเกษตรที่ราศีมีนราศีมีนของคนมิถุนคือการงานการกระทำฮะกรรมะ นะฮะกรรมะนะ กรรมะเป็นเกษตรเฮ้ยงานช่วงนี้มั่นคงไหมอ้าวทายได้สิเป็นเกษตรเกษตรคือความมั่นคงอ้าวแน่นอนมีดาวอาทิตย์เข้ามาร่วมณเดือนเมษา สหัชชะเข้ามา เอ๊ะ ช่วงนี้มีการติดต่ออะไรเป็นพิเศษเลยไหมอ่ะ เมษายนเนี่ย ทายได้อย่างนั้น นะหรืออาจจะมีงานฉันเนี่ยอาจจะมี เพื่อนฝูงหรือว่าญาติเข้ามาสัมพันธ์ในช่วงนี้ในเรื่องของการงาน ก็ได้ นะแต่ให้กำลังในเรื่องของงานเนี่ยพอสหัชชะมาเนี่ยเหมือนกับมีการติดต่ออะไรเรื่องการงานหรือบางทีเนี่ยกรรมะอย่าไปตีงานอย่างเดียวฮะ <coughs> กรรมะจริงๆคือการกระทำ นะ มีการกระทำอะไรที่ใช้การติดต่อเป็นพิเศษเช่นเนี่ยเรามาดูดาวอื่นใช่ไหม เสาเนี่ยมรณะ <coughs> โทษครับ มรณะสุภะ เอ๊ะมีมรดกเข้ามาหรือเปล่า อย่างที่บอกมรดกอ่ะที่บอกต้นคลิปอ่ะมรดกคืออะไรนะฮะแล้ว สุภะก็ไปลาภะแสดงว่าช่วงนี้มีการกระทำอะไรที่เกี่ยวมรดกไหมอ่ะเนี่ยเนี่ยเห็นไหมมันเริ่มแล้วมีการติดมีการกระทำอะไรที่ต้องติดต่ออะไรไหมเช่นมรดกนี้ไหมอ่ะ แล้วมันเกิดลาภเกิดผลอ่ะ เนี่ยเนี่ย ประมาณเนี้ย นะฮะก็แสดงว่าค่อนข้างจะดีนะ ทีนี้พระเกตเนี่ยมาอยู่ใน พันธุ บ้านที่ดินยานยนต์อ่ะถ้ามรดกมาก็บ้านที่ดินยานยนต์แหละนะพอมรดกมาให้นึกถึงบ้านที่ดินยานยนต์ก่อนนะก่อนคือมรดกมีได้หลายอย่างบางคนก็ได้หลายอย่าง นะแต่ก็เอาเรื่องใหญ่ๆก็แล้วกันก็บ้านที่ดินยานยนต์มีพระเกตมา <coughs> พระพระเกตเนี่ยเขาเป็นดาวเหมือนกับ ดาวส่งกำลังอ่ะสำหรับผมนะพระเกตคือการส่งกำลัง ถ้าดีฉันดีด้วยเลยนะบอกให้ฉันดีให้ยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยนะ ถ้าร้ายล่ะ ฉันก็เอาเรื่องให้มากขึ้นเหมือนกัน นะเขาไม่สนน่ะเขาเขาไปเจอใครเนี่ยถ้าเจอดีเขาให้ดียิ่งขึ้นน่ะไปเจอร้ายเขาก็เอาให้หนักล่ะทีนี้พระเกศก็เล็งพระรหัสเล็งอาทิตย์เท่ากับว่าการงานที่เกี่ยวกับพันธุเนี่ย มีการติดต่อมีการติดต่ออะไรเกี่ยวกับพันธุ <coughs> ในลักษณะที่ วุ่นวุ่นสักนิดหนึ่งอืม มีการติดต่ออะไรที่เกี่ยวพันธุแล้วมันวุ่นวุ่นวายเหมือนกับมีอะไรให้ทำเยอะเหลือเกินในเรื่องนี้ ประมาณนี้มีการติดต่ออะไรเป็นพิเศษล่ะช่วงเนี้ยช่วงเมษาเนี่ยติดต่ออะไรเป็นพิเศษแน่ๆล่ะแล้วก็ รู้สึกว่าวุ่นวายสักนิดหนึ่ง ยุ่งยุ่งสักนิดหนึ่งอ่านะไอ้คำว่าวุ่นวุ่นเนี่ยอย่าตีเสียสินะจะได้ของมันก็ต้องวุ่นในการเดินติดต่อประสานงานติดต่อเอกสารเอกสารเยอะแยะไปหมด เยอะแยะไปหมด นะก็เลยวุ่นวุ่นสักนิดหนึ่งแต่ก็น่าจะได้ลาภได้ผลดีนะดูจากนี้แล้วอะนะฮะ มิถุนนี่ก็น่าจะโอเคแต่ทีนี้ เรา จะให้ มิถุนทุกคนเหมือนกันหมดไม่ได้ ผมพูดทุกคลิปไอ้คำเนี้ย นะเผื่อคนเก่าฟังจะเข้าใจแต่คนใหม่บางทีอ่ะก็ต้องอธิบายคนใหม่ด้วยเนาะคนเก่าก็ฟังเพิ่มเติมนิดนึง นะฮะ จะให้มิถุนทุกคนเหมือนกันไม่ได้ฮะ ก็แล้วดาวจรมันเหมือนกันน่ะใช่ถูกครับดาวจรเหมือนกันแสดงว่าเกิดหัวข้อนี้ในเดือนเมษาเหมือนกันนะ แต่รายละเอียดในหัวข้อ มันไม่เหมือนกัน มันไม่เหมือนกัน นะมันไม่เหมือนกัน นะครับผมบางคนเนาะบางคน บางคนเนี่ย ทักษาจรเขาเป็นยังไงล่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกันอีกเห็นไหมทักษาจรเนี่ยณวันเนี้ยเสาร์เป็นอะไรมาอาทิตย์พฤหัสเนี่ยทุกองค์เนี่ยนะอังคารเนี่ย แม้กระทั่งจันทร์เนี่ย ปีนี้ตกอะไรล่ะถ้าตกมันต้องมีแหละบางองค์อ่ะที่ตกกาลีอ่ะสมมุติละกันยกตัวอย่าง <coughs> อ่ะง่ายๆอังคารเนี่ยตัวตัวตัวชี้ชะตาหน่อย อังคารมาจากลาภผลและอังคารอีกเรือนหนึ่งมาจากอะไรฮะพิจิกเนี่ย มาจากอาลิ <coughs> อาลิ ศัตรู อุปสรรค ปัญหาภาระหนี้สิน <laughs> ภาระหนี้สิน เมื่อกี้ยังคุยกันดีๆอยู่เลยลาภะทับลักษณ์นะฮะเห็นไหมเริ่มแล้วเอาแค่ทักษามาเนี่ย <laughs> นะอังคารถ้าเป็นสีล่ะ ต่อให้ความหมายจากพิจิกมา มีปัญหามาให้แก้ถ้าเป็นสีปัญหานี้แก้แล้วจะผ่านพ้นไปด้วยดีไม่วุ่นวายนัก อังคารเป็นสีปุ๊บพวกนี้ตกสีทันทีเลยนะ เกิดความดีงามในลาภผลทันทีเลยนะเกิดความดีงามในเรื่องของอาริทันทีเลยนะ อาริที่ว่าร้ายมาทับรัก เอ๊ะทักษามาดีฉันมาดีอังคารบอกเห็นไหมลาภผลน่าจะได้นะอ้าวถ้าอังคารเสียเป็นกาลีอ่านี่เศร้า อะไรเศร้าฮะ อาลีคือปัญหาอุปสรรคมาทับรักเป็นกาลีโอ้โหประสาทเสียเลยฉันแก้ไม่ไหวแล้ว เดือนนี้ อะไรกับฉันนักหนานะปัญหา นะฮะ เข้ามาจังเลย แก้กันวุ่นวายไปหมดเลย พวกนี้ล่ะอ่ะทีนี้เมื่อกี้ที่คุยได้ลาภได้ผลนู่นนี่นั่น ไอ้ลาภผลเป็นกาลีเนี่ย มาทับลักเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันก็ต้องทายเหมือนเดิมแหละแต่มันไม่ถ้าเป็นสีมาอย่างดีงามฮะได้สมมติอ่ะสมมติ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  อ่ะได้ที่ดินสักผืนหนึ่งโอ้โหที่ดินมาทับลักได้แบบง่ายๆสบายๆ ไม่มีเงื่อนไขอะไรแต่ถ้าเป็นกาลีอันนี้เป็นทุกขลาภครับ บางคนนะ เสียใจอะไรบางอย่างไหมทำให้ได้ลาภได้ผลนี้มา หรือ ได้มาแล้วเป็นทุกขลาภอ่ะ เหมือนกับได้ที่ดินมาแต่ในที่ดินนั้นอ่ะมันมีหนี้มีสินอะไรมีปัญหาอะไรหรือเปล่าที่แฝงในตรงนั้นอ่ะแล้วมาสู่ดวงชะตาเป็นกาลีไงก็มาสู่ดวงชะตา ได้มาแล้วต้องมาแก้ไขอะไรบางอย่างที่มันวุ่นวายเหลือเกิน โอ้โห มาอย่างทุกขลาภมาแล้วได้อะได้แต่ได้แล้วทุกข์ เนี่ยทุกขลาภ ก็ต้องไปแก้ได้มาเสร็จต้องไปแก้ปัญหานั้นเสีย เพื่อให้คลายความทุกข์ นี่อังคารนี่นี่เฉพาะอังคารเนี่ยเห็นไหมพออังคารเป็นปุ๊บเนี่ยเห็นไหมอังคารเป็นเนี่ยนะอังคารเป็นกาลีปุ๊บเนี่ยราหูก็ต้องเป็นอะไรฮะราหูเป็นสีนะฮะ เท่ากับว่า ตรงนี้ในส่วนของสีสีก็คือน่าจะดีงามนะลาภผลน่าจะดีงามนะแต่อย่าลืมว่าอังคารเขาเป็นกาลีมาทับเนี่ย เกณฑ์นี้ก็ต้องได้แหละ ยังไงก็ต้องถ่ายได้สมมุตินี่อังคารเป็นกาลีอันนี้เป็นสีนะสมมุตินะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเขาไม่ใช่ว่าต้องเป็นอย่างนี้ทุกคนบางคนอาจจะเป็น เป็นสีเป็นกาลีเป็นสีเป็นกาลีได้ทั้งนั้นทุกดวงอ่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกันนี่ยกตัวอย่างสมมุติ สำหรับบางคนใครตรงแบบนี้บางเอิญก็อ่ะก็ทายถือว่าทายให้คันท่านไปแล้วกันบางคนไม่ตรงก็ขอโทษด้วยเพราะว่าทายทุกคนไม่ได้นะคนเป็นล้านคนทายทุกคนไม่ได้นะฮะเอาคร่าวๆอย่างนี้ลองดูนะฮะยังไงอ่ะสมมุติเป็นสีก็ต้องได้แหละแต่ได้มาแล้วเกิดความทุกข์ใจที่ได้มา หรือ ทุกข์ใจก่อนแล้วก็ค่อยได้มา มีสองอย่างเพราะทุกขลาภยังไงก็คือทุกขลาภครับไม่ทุกข์แล้วได้ก็ได้แล้วมาเป็นทุกข์นี่แหละ นี่แหละไอ้ลาภผลที่คุณจะได้เนี่ยเป็นอย่างนี้ นะมีเรื่องวุ่นๆให้ทำจังเลย มีเรื่องวุ่นๆให้ทำจังเลยแต่ทำแล้ว น่าจะเป็นเกณฑ์ที่ทำแล้วดีขึ้นนะเนี่ยดาวอย่างเงี้ย นะฮะเนี่ยประมาณเนี้ย นะฮะ เออมีอะไรไหม <coughs> มฤตยูทายแล้วเนาะคลิปที่แล้ว อ่ะต่อให้อีกหน่อยก็ได้ นะเดือนหน้ามาก็ได้ยกเดือนหน้านี้มฤตยูยกไปเลยนะเพราะว่าอ่ามันมันอยู่ตรงเนี้ย ทายสิบทีก็ทายอย่างนี้แหละ <laughs> ทายสิบทีก็ทายอย่างนี้นะทายสิบทีก็ทายอย่างนี้เพราะว่าอะไรฮะเพราะว่า ความหมายเขาเจ็ดปีอะอยู่ตรงเนี้ย คลิปหนึ่งออกทุกเดือนโอ้โหกี่สิบคลิปละทีนี้นะก็ย้ำๆอยู่อย่างนั้น นะฮะ ทีนี้ก็เหมือนกับพระศุกร์เนี่ยก็ได้กำลังจากมฤตยูมาด้วยเนี่ย นะฮะ เกิดความไม่แน่ไม่นอนอ่าห้ามฤตยูมาแล้วเนี่ยมฤตยูมาสุพฤษภพฤษภมาอยู่ที่ลาภผล แสดงว่า ลาภผลที่จะได้มาครั้งเนี้ย ระวังนะมันมีความไม่แน่ไม่นอน ร่วมอยู่ด้วย นี่ นะฮะ ร่วมอยู่ด้วย นะฮะหวังได้แน่แน่ระวัง ปั๊บเรียบร้อยเลยเอ้าไม่ได้เห็นไหมอังคารเช็คด่วนเลยเขาเป็นใครทำไมถึงตรงนี้ไม่ได้มา อ่าเช็คด่วนเลยอังคารเนี่ยนะเช็คด่วนเลยอังคารเป็นใครมาตรงนี้อาจไม่ได้มาเพราะว่ามันมีคำว่ากาลกินีแล้วพุธศุกร์ก็ไปอยู่บ้านกาลีเข้านะมีมฤตยูไปอยู่บ้านศุกร์นะฮะ นะครับ นี่แหละ อาจเคยอาจเกิดเรียกว่าไง แหมจะได้จะได้ บ้าไม่ได้หรือ ได้ไม่ครบในแหมจะได้หนึ่งแปลงเอ้าใครนะมาหั่นเรา <laughs> โดนซอยแปลงออกไปก็ได้หรือโดนกระทำอะไรที่ ผิดหวังอ่ะใช้คำว่าไม่เป็นอย่างที่คิดน่ะ จะได้จะได้ได้ไม่ครบหรือบางคนไม่ได้เลยก็ได้ เอาแน่เอานอนไม่ได้ นี่มฤตยูมาตรงนี้แล้วดาวตรงนี้ก็มาอยู่ในลาภะลาภะกระทับรัก ระวังนะฮะจะได้จะได้ไม่ได้หรือได้ได้ไม่ครบนั่นไง นะฮะต้องดูว่าใครเป็นอะไรมาอยู่ยังไง นะฮะถ้าเอาอย่างเงี้ยก็ทายกลางๆอย่างนี้ นะฮะเพราะยังมีดาวเดิมด้วยนะ นอกจากทักษะมาดีแล้ว มีใครรออยู่ที่เมษไหมล่ะ มีใครรออยู่ที่ตุลไหม ถ้าอยู่ให้คุณได้คุณ อยู่ให้โทษ <coughs> มีมาเสริมโทษ อะไรอย่างเงี้ย นี่ก็เหมือนกัน กระทำกระทำกระทำอะไรเนี้ย <coughs> มีใครมาให้คุณให้โทษตรงนี้ไหมอ่ะ ที่กันด้วย มากุมมะเร็งอยู่เนี้ย ทำให้ดาวพวกเนี้ย ต้องตีความหมายร่วมกับอีกแบบหนึ่งเอโอ้โหทายดีทายได้เอ้าทำไมฉันไม่ได้นั่นแหละนั่นแหละผมจะบอกให้นั่นแหละ นะฮะมันมี ดาวเดิม มาให้คุณหรือให้โทษหรือเปล่าให้คุณก็แหมเหมือนจะยากเอ้ยไม่ยากเว้ยเฮ้ย ง่ายๆได้แน่ๆ เอ๊ะทำไมมันถึงเปลี่ยนไปล่ะนั่นแหละ นี่ก็เหมือนกันมีใครหรือเปล่า นะฮะมีใครหรือเปล่ามากุมมะเร็งเขาอยู่ความหมายก็เปลี่ยนไป บางทีก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นนะอ่าบางทีก็ ทรงๆ หรือบางทีก็แย่ไปเลย แล้วแต่ดาวดวงใดมาทำกันเพราะว่าแต่ละคนเกิดมาเนี่ย มีดาวเดิมที่ไม่เหมือนกันนะ นะฮะดาวเดิมไม่เหมือนกัน ซึ่งส่งผลโดยตรงกับดาวจรทันทีจรเนี่ยเขาว่าให้แต่ถ้าเดิมบอกฉันไม่ให้ก็อาจไม่ได้นะครับ <laughs> ผมบอกให้ก็อาจไม่ได้นะฮะหรือ <coughs> จรเหมือนกับห้าสิบ ห้าสิบ เดิมบอกว่าได้อยู่แล้วฉันรอให้อยู่เนี่ยฉันรอแกเดินมาปะทะฉันเนี่ยอ่าอ่าเหมือนกับ เขายืนรอจะยื่นของยื่นของให้อ่ะ คุณแค่ไปหาเขาอ่ะคุณก็คือดาวจรเดินไปหาปุ๊บเขาก็ยื่นของให้คุณก็รับแฮปปี้จบ นี่นี่คือให้คุณให้โทษประมาณนี้ ประมาณนี้ นะฮะประมาณนี้นี่แหละมันเป็นเงื่อนไขว่าเอ๊ะทำไมคนนั้นเขาได้อย่างนั้นเขามีดาวจรเหมือนกันเอ๊ะทำไมไม่เหมือนกันนี่แหละ ทักษะหนึ่ง ดาวเดิมหนึ่ง คณิตศาสตร์หนึ่งบวกหนึ่งต้องเป็นสองเสมอครับ อันนั้นสูตรตายตัวและแน่นอนด้วยแต่โหราศาสตร์หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองก็ได้ เป็นสามก็ได้ เพราะว่าพอเอาทักษะไปใส่อาจจะเป็นสามพอมีดาวเดิมหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสี่ <laughs> ประมาณอย่างเงี้ยมันไม่มีอะไรตายตัวครับเพราะแต่ละบุคคลไม่เหมือนกันเลย จรเหมือนกันแต่เดิมไม่เหมือนกัน ในรายละเอียดแถมจรเนี่ยยังมีรายละเอียดที่จรเหมือนกันแต่บางทีทักษะจรไม่เหมือนกัน ทำให้ดาวเหมือนกันตำแหน่งเดียวกันทักษะเขาไม่เหมือนกันดาวเดิมมาให้ผลดีร้ายก็ไม่เหมือนกัน คำทำนาย จะไม่เหมือนกัน ในราศีทุกๆราศีนี่แหละครับที่มันต่างกันตรงนี้แหละ มันต่างกันตรงนี้แหละผมบอกให้ ว่ามันจะดีร้ายเนี่ยนะฮะถ้าดูก็ต้องดูทั้งหมด นะ นะเดิมอย่างไรจรอย่างไรว่ากันอย่างไรเป็นบุคคลไปเพราะว่านี่แหละมันทำให้แต่ละคนมีวิถีชีวิตที่แตกต่างกันไปด้วยประการฉะนี้ล่ะครับ นะฮะด้วยประการฉะนี้ล่ะครับ นะฮะเอาละถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ